ในงานลอยกระทงนะครับปีนี้นะครับของทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ ก็ได้ ร่วมกับนะครับโรงเรียนในเขตของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ส่งกระทงเข้ามาประกวดนะครับ แล้วก็มีการขบวนแห่นะครับเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับ ตั้งแต่ที่สำนักงานของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ แล้วก็แห่รอบในตลาดของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ เราจะไปอยู่บริเวณริมเขื่อนรัชชาพัฒนานะครับ เราจะมีการประกวดกระทงนะครับ สวยงามกระทงความคิดสร้างสรรค์นะครับ ในปีนี้รางวัลเราค่อนข้างที่จะสูงครับ แล้วก็มีการประกวดหนูน้อยนพมาศนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ปกครองนะครับ ส่งน้องๆหนูๆนะครับ ที่น่ารักนะครับ มาร่วมประกวดหนูน้อยนพมาศกันนะครับ รวมถึงในปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่สำคัญของทางเทศบาลเรานะครับ เพราะว่าในวันนั้นทางจวนผู้ว่าหลังเก่านะครับ ก็จะทางจังหวัดราชบุรีก็จะมีการส่งมอบให้กับทางเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ เราก็จะเข้าไปประดับไฟนะครับในจวนผู้ว่าหลังเก่า ก็จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับแต่งตัวย้อนยุคนะครับแล้วเข้าไปในจวนผู้ว่าหลังเก่าไปถ่ายรูปไปเซลฟี่กันนะครับ ผมก็คิดว่าจะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยากมากนะครับ รวมถึงนะครับเราจะมีพิธีเปิดนะครับ โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับ เราปีนี้เราจะเป็นเวทีกลางน้ำเลยนะครับ ก็อยากจะทำให้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ โดยการเปิดในที่นี้นะครับ ก็จะมีแสงสีเสียงนะครับ มีพลุนะครับ รวมถึงตัวผมนะครับ ก็มีการประสานกับ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ให้เปิดไฟย้อมสายเคเบิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากนะครับ รวมถึงนะครับก็มีคอนเสิร์ตนะครับ มีนักร้องดังนะครับ Instinct นะครับ มาแสดงให้พวกเรานะครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีของเราได้มีความสนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยครับ การดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราก็ให้ความสำคัญ ระดับต้นๆนะครับ โดยในปีนี้นะครับ ก็ได้พี่ๆนะครับมทบ 16 นะครับ มาช่วยวางแผนในการป้องกันสิ่งที่อาจจะเป็นภัยต่างๆในช่วงที่ลอยกระทงนะครับ ร่วมกับทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าการวางแผนดูแลความปลอดภัยในปีนี้ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างแน่นอนครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวจังหวัดราชบุรี และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี เขตจังหวัดราชบุรีในช่วงนั้นนะครับ ก็อยากจะให้มาร่วมลอยกระทงในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ ผมมั่นใจว่าจะมีพี่น้องประชาชนเข้ามาในพื้นที่หลายหมื่นคนครับ